อ๋อ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะในช่องพลายแสบสั้นขวัญเมืองนะคะ
โทรมาถามมาเราสิมา ว่าสิมาเล่นอยู่ได้มาบ่ล่ะ
ตอนนี้ แม่น้อยก็มีอาการนะคะ คิดถึงลูกนะคะ เพราะว่าลูกชาย สองควานเราพาไปเดินออกกำลังกายนะคะ
แต่ว่าสิมานี่อยู่ติ
ดู เมื่อกี้มีอาการ
เป็นไรอยู่ตินี่
ร้องแล้วก็ดันโซ่นะคะ
อ๋อ เดี๋ยวถามมันเขาสิไปบ่ล่ะถามเราเบิ่งก่อน จะได้ค่อยว่ากันจะได้ค่อยว่ากันจะโทรมา
ตอนนี้หูกลางนะคะ ตอนนี้สองควานเราก็ใส่ปลอกขาไว้นะคะเพราะว่ากันคุณแม่ดันโซ่นะคะ
ครับครับครับ
เมื่อกี้มีอาการดันโซ่นะคะ
เมื่อท่านได้ถามไอ้หมู่เขาอยู่
เลยต้องใส่ปลอกขาไว้นะคะ
เขาสิไปแต่ว่าจะถามเขาให้
ดูนะคะดู กลางหูแล้วก็หันหาลูกนะคะ
ครับ
ปกติลูกจะติด
โทรไปชวนก็ได้โทรไปชวนก็ได้
ผูกติดกันนะคะ ตรงนี้ควานพาลูกไปเดินออกกำลังกาย
ครับครับ
ก็จะมีอาการประมาณนี้นะคะ
ครับผมครับผม
ร้องหาลูกนะคะ ทางน้ำอ้อย กลางหูนะคะ เรียกหา เราก็เลยต้องใส่ปลอกขาไว้นะคะ ไม่ได้ทรมานนะคะ แต่ว่า เขาเคยดันโซ่ขาดนะคะ ถ้าเวลาลูกไม่อยู่เนี่ยจะร้องแล้วก็เนี่ยดันโซ่กระชากโซ่ เลยต้องใส่ปลอกไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าควานก็ไปทั้งสองนะคะ ดูยังกลางหูตั้งหน้านะคะ มองไปทางลูกชายเดินไปนะคะ ไม่กระดิกเลยค่ะตอนนี้นิ่ง น่าจะยืนฟังเสียงลูกนะ จะได้ยินเสียงลูกหรือเปล่า ดูอาการนะคะ ดูอาการ ไม่เห็นลูก ไม่เห็นลูกนะคะ อาการของคุณแม่หายลูกนะคะ ห่วงลูก ไม่รู้ว่าสองควานจะพาเดินไปทางไหนคะ
ลูกฉันอยู่ไหน
เราจะให้พิธีกรเรามานะคะ เอา เอาอีกแล้วโอ้โหคุณส่งกับน้ำอ้อยตกใจเลยค่ะ ว่าแม่น้อยเป็นอะไร ร้องเสียงดัง อันนี้คือเป็นอาการอะไรคะเราจะถาม ความรู้เกี่ยวกับช้างกับควานเล็กนะคะ ที่เขาร้องแบบนี้นะคะ <laughs> จะมุนไปหมด
พบกับ <laughs> ครับผมนี่คือ การห่วงลูกนะครับเป็นอาการ
ไม่มันเต็มจะได้เห็นช้างตอนนี้คุณจะไปบังเสาทำไม
ตะเอ นี่คืออาการห่วงลูกของแม่น้อยนะครับ
อาการ
ก็จะกางหูผึ่งหูนะครับเพื่อ ฟังเสียงของลูกนะครับ ว่าลูกเดินไปทางไหนนะครับ แล้วก็
ลูกจะร้องค่ะหรือเปล่า
เชิดหัว มองเนี้ยมองซ้ายมองขวา
แต่แข้งหูดู
มองซ้ายมองขวานะครับ
หูหน้ากลางฟังอยู่นะคะ
แล้วก็ ร้องให้ลูกเรียกรับนะครับ
อืม
ถ้าเรียกลูกเรียกรับก็จะไม่ร้องต่อนะครับ
ไม่บางทีบางเชือกก็อาจจะดึงโซ่ขาดไปเลยนะคะ
ครับ ก็เห็นไหมวันนี้เราต้อง
เซฟไว้ใช่ไหมคะ
เซฟไปครับเดี๋ยวเป็นยังไงมายุ่งนะครับยุ่ง
ที่แรกควานว่าจะไปไลฟ์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับว่าจะไปด้วย
ที่แรกว่าจะตามสองควานไปด้วยนะคะ
แต่ไปไม่ได้แล้วครับ
ตอนนี้คือไปไม่ได้นะคะรู้สึกว่าแม่น้อยจะมีอาการผิดปกติ
ห่วงลูกเกินนะครับไปครั้ง
ทีแรก กระชากโซ่นะคะนี่ขู่ไปแล้วใช่ไหมนี่
ขู่ไว้แล้วครับ
ขู่ไปแล้วก็เลยไม่กล้าดึงโซ่นะคะ
<coughs> ขู่ไว้แล้วครับ คือขู่ไว้อย่างนี้นะครับ
นั่น
นี่
ไม่อยู่นะคะดู ยังคิดเพราะว่าหลายวันโอ้ช่วงนี้ลูกไม่ค่อยได้ออกไปเนาะ
ครับไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับเพราะว่าไปแล้วร้องหา
ก็เลย อยู่ติดกันนะคะก็เลยติดลูกมากนะคะลูกหายไม่ได้ดู
เนี่ยครับ ร้องหานะครับร้องหาลูก เป็นความผูกพันของแม่และลูกนะครับถึงจะหย่านมแล้วก็ช่างนะครับแต่ก็ ยังคิดถึงลูกอยู่เสมอนะครับ ก็อยากให้ลูกอยู่ใกล้ๆก็อย่างนี้แหละครับ
ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นคนหรือช้างนะคะ
ใช่ครับ ถึงว่าลูกไปอยู่ไกลขนาดไหนแม่ก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าลูกยังคิดถึงแม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ดู ยังเชิดหัวอยู่นะคะ
ส่วนมากลูกจะไม่ค่อยคิดถึงแม่หรอกครับ
ลูกไม่สนใจแม่เหมือนคนเหมือนกันใช่ไหม
ครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกัน ลูกก็ไปไหนก็ไปได้แต่แม่เนี่ยต้องคิดถึงลูกก่อน นี่คือเป็นสัญญาณนะครับว่า ลูกฉันอยู่ไหน อย่างนี้นะครับ อย่างนี้แหละครับคล้ายๆแบบนี้นะครับ นี่คือการ
ดู หูยังกลางตลอดนะคะดู
เราจะไปไหนก็ไปไม่ได้ครับโซ่ก็ไม่ค่อยเส้นใหญ่นะครับ
โซ่ก็เส้นไม่ค่อยมาตรฐาน
กลัวดึงไปขาดไปแล้วก็ไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนนะครับ
เราก็เลยต้องอยู่ซุ้มนะคะ
อยู่บ้านนะครับเฝ้าช้าง แล้วก็จะให้แม่บ้านไปถ่ายคลิปนะครับ
โอ้ยแม่บ้านไปถ่ายคลิปที่ไหนนี่ไงแม่บ้านก็ถ่ายคลิปอยู่ไงคะ
ให้ถ่ายคลิป สองควานนะครับ
แต่ยังดีนะคะยังควานยังอยู่นะคะไม่กล้าดึงโซ่นะคะถ้าควานไม่อยู่นี่
ยุ่งสารนะครับ ก็อยากไปถ่าย น้องวาวาให้ดูนะครับ
เราว่าจะไปไลฟ์น้องวาวาให้ชมนะคะแต่ว่าเราอยู่บ้านเราก็เลยอัดคลิปไว้ให้ชมกันนะคะ
บางทีแม่อาจจะไปไลฟ์สดให้ดูก็ได้นะครับ
ไม่มีพิธีกรค่ะ เราต้องไปด้วยกัน
อ๋อไปมาได้ครับไม่มีใครดูช้าง <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่ได้ไลฟ์ลูกก็ไลฟ์แม่ก็แล้วกันนะครับ
เดี๋ยวดูแม่ไปก่อนนะคะ
ครับดูแม่ไปก่อนดูความห่วงใยครับ
เดี๋ยวให้ลูกมาเดี๋ยวลูกมาเราจะไลฟ์ให้ชมสด
ของแม่นะครับ
ตอนนี้อัดคลิปไว้ให้ชมนะคะว่าอาการของคุณแม่ที่ห่วงลูกเป็นยังไงนะคะ
ไม่รู้จะมาเร็วหรือเปล่า <laughs> ก็มืดแน่นอนครับ ไปไกลนะครับ
นี่สองควานเราพาน้องวาวาดูเอาน้ำอ้อยก็เล่นอีกแล้วนะคะหนู
แต่เราก็อยู่บ้านเฝ้าทัพนะครับ
ต้องเฝ้าค่ะดูโอ้
นู่น อยู่ขี้ นะครับ
เอาแล้วเล่นแล้วครับเพราะว่าน้ำอ้อยยังไม่ได้ใส่ปลอกดูแม่น้อยดันแล้วค่ะดันแล้วเอา
ดู
มันกระชากแล้วค่ะเริ่มกระชากแล้วนะ
ฮะ
สมมติถ้าควานไม่อยู่นะคะแล้วไม่ได้ใส่ปลอกสมมติขาดไป
เย้
จะต้องวิ่งตามหาลูกนะคะ อย่านะ
ฉันขู่เธอนะ
ปลายโสนขึ้นแล้วนะ ปลายโสนขึ้นแล้วนะ น้ำอ้อยก็จากที่เล่นอยู่ก็ต้องหยุด โน่น พี่แซมก็ระแวงด้วยนะคะ เอาแต่ละเชือกไหนส่งเสียงใหม่สิ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยหันมาแล้วเฮ้ย
เก็บกด
เก็บกดใช่ไหม แล้วก็ยังหัวเชิดยังกลางหูเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะเราถ่ายคลิปไว้ให้FC ทุกท่านได้รับชมนะคะ อะไรคะนี่ <laughs> ยังไม่ถึงเวลาเลย3 หาวแล้ว
หนึ่งหาวครับ
โอ้1 หาว
เนี่ยครับใครอยากมาก็แวะมาได้นะครับ มาเล่นกับเราได้นะครับหรือว่าอยากขี่ช้าง เที่ยวนะครับ
ชมวิว
ชม เอินเดอะแก๊งหรือว่า ยูทูบเบอร์นะครับ ก็มาเราได้นะครับ
เราจะพาทัวร์ใช่ไหมคะ
ครับตอนขึ้นเราให้ขึ้นฟรีนะครับแต่ตอนเราก็ให้จ้างลงนะครับ
จ้างลง
ครับผม
ขึ้นฟรีนะคะขึ้นฟรีนะคะอ๋อ
ฟรีนะครับต อนขึ้นให้ฟรีนะครับ
มาได้นะคะมาชมอากาศหรืออยากจะมาช่วยเก็บขี้ช้าง
เราก็ให้เก็บฟรีนะครับไม่คิดตังค์
ได้ไหมคะ อ๋อให้เก็บฟรีไม่คิดตังค์นะคะเก็บฟรีเก็บขี้ช้าง
ครับ
อยากจะไปตัดหญ้า
เผื่ออยาก ฟรีครับ
ถ้าใครอยากจะมาใช้ชีวิตแบบอยากเป็นควานช้างหนึ่งวัน พาไปตัดหญ้าเก็บขี้ช้าง ฟรีทุกรายการใช่ไหมคะ
ฟรีครับ แต่ข้าวกับข้าวซื้อครับ
<laughs> เราข้าวซื้อกินเองเหรอ
ครับ
แต่เรามีข้าวให้ค่ะเรามีข้าวให้กิน
ครับ
หากลับมาเองเนาะ
ครับเผื่ออยากกินอะไรพิเศษเราก็ไม่รู้เนาะ อย่างบางที
แต่ข้าวเรามีแน่นอนค่ะข้าวเราทำนา
มีเนาะ ครับอย่างบางทีเราทำกับข้าวอาจจะไม่ถูกปากท่านนะครับอย่างถ้ากับข้าวเราก็มีปลาแดกโบงนะครับอย่างนี้นะครับทอดไข่ปลาป๋องนะครับ นี่คืออาหารหลักนะครับ
น่ารัก
ครับกลัวไม่ถูกใจคนกินนะครับ
เราไม่ถูกปาก เผื่อท่านใดอยากมาใช่ไหม
ใช่ครับหรือว่า
หากับข้าวมาเองโทรบอกเราเดี๋ยวเราจะเตรียมข้าวไว้ให้แต่ข้าวเราอร่อยแน่นอน
ใช่ครับ หุงข้าวรอ ครับหุงข้าวรอนะครับ
อาจจะแฉะบ้าง
ไม่เชะหรอกครับ
แข็งบ้าง แต่ข้าวเราอร่อยแน่นอนค่ะ
ถ้าอยากมานะครับ ถ้าอยากมานะครับมาเลยครับ
มาได้นะคะ
บริการมีบริการเช่น ขึ้นช้างฟรีนะครับแต่จ้างลง
ฟรี
เก็บขี้ตัดหญ้าฟรีนะครับไม่ได้จ่ายอะไรทั้งนั้นนะครับ
ไม่จ่ายอะไรทั้งนั้น
แล้วก็ถ้าท่านมา
อยากกิ
กับข้าวซื้อเองนะครับ
นข้าวฟรีก็แจ้งมาได้
ข้าวฟรีแต่กับข้าวซื้อเองครับ
ที่พักฟรีไหมคะถ้าจะมาพักเนี่ย
ที่ ที่พักฟรีฟรีครับแต่ต้องเอาเต็นท์มาเองนะครับ
เนี่ยในกระท่อมน้อย เป็นมาเอง
ของเราฟรีทุกอย่างนะฟรีหลายอย่างมีของเรามีแต่รายการฟรีเลยครับ ที่เน้นๆก็ขึ้นช้างฟรีนี่แหละครับฟรีสุดๆแต่ถ้าท่านไม่ลงก็อยู่ข้างบนนั่นแหละครับแต่ต้องจ้างลงนะ
ฟรีสุดๆ เอา
ครับยังไงก็
โปรโมทมากแล้วเดี๋ยวโปรโมท โรงพักช้างหน่อยค่ะ
เดี๋ยวโปรโมทโรงพักช้างให้หน่อยนะครับ
ปฏิทินด้วยนะคะ
ปฏิทินด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับโปรโมทให้เราด้วย
ใครโปรโมทเจ้าสิโปรโมท
ใคร
<laughs> ใครโปรโมท
ให้ FC เนี่ย
อ๋อโปรโมทให้ด้วยนะคะเผื่อท่านใด
ครับ
มีญาติพี่น้องที่ไม่ได้ดูYouTube เนาะ
ครับ
อาจจะไม่รู้จัก
ใช่ครับ ก็
ฝากประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะคะ ปฏิทินเรา
ปฏิทินของเรามีครบทุกเดือนนะครับมีทั้ง12เดือนนะครับ หนึ่ง มีครบทั้ง1อาทิตย์นะครับไม่ขาดไม่เกินนะครับ ยังไงก็สนใจปฏิทินของเราเพื่อไว้ติดบ้านติด เรือนนะครับเป็น
มีตามหานิยม
เมตตามหานิยมนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับช่วงนี้ยังเหลือเยอะเยอะนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจครับ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมือง ใครที่ติดตามแล้วก็ขอให้รวยๆ และสุขภาพแข็งแรงกันนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับ ยังไม่ได้ติดตามก็กรุณา หรือว่าขอร้องนะครับ
ขอร้อง
<laughs> ติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ